ผมอยู่กับคนคนหนึ่งมาประมาณ3-4 ปี
อืม
ผมเกย์นะครับ
อยู่ในฐานะอะไรคะ
ผมเป็นเกย์
โอ
อืม
ตอนที่ผมมาอยู่กับเขาเนี่ยผมตกลงกันว่าเป็นเพื่อนกันมาอยู่ด้วย
เคครับ
อือฮึ
กัน
อือฮึ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะอยู่กับคนคนหนึ่งหมายความว่าอาศัยอยู่ที่เดียวกันไปเลย
คือผมคือ อาศัยอยู่ที่เดียวกันครับ
โอเค
เหมือนเป็น roommate เงี้ยเหรอ
คือก่อน โฮมเมดเลยแล้วกันนะครับ
Homemate อ๋ออยู่ในบ้านเขา
อยู่ในครอบครัวเลยในครอบครัวเลย
อ๋อ
เขามาอยู่คือเราไปอยู่กับเขาหรือเขาอยู่กับเรา
อ๋อ
ผมมาอยู่กับเขา
แปลว่า roommate คนเนี้ยคือเขามีครอบครัวอยู่แล้วแล้วคุณก็คือเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านเขา
ในบ้านมีผมเขาแล้วก็แม่แค่3 คน
อ๋อสามคนอ๋อ
อ่าฮะ
เขาชวนผมมาอยู่ด้วยตั้งแต่ที่ผมเมื่อก่อนผมตกงานผมไม่มีที่ไปอยู่
ค่ะ
เอาเสื้อผ้าใส่หลังรถไว้ไม่รู้ว่าจะไปนอนที่ไหนนอนหอเพื่อนบ้างอะไรเงี้ย
อือหือ อืม
จนเขาเห็นผมลำบากเขาก็ชวนผมมาอยู่ด้วย
อืม
ซึ่งตอนนั้นบ้านน่ะเป็นหลังเล็กๆซึ่งบ้านไม่มีอะไรเลยนะครับ
อือหือ
ไม่มีแอร์ไม่มีม่านไม่มี ครัวอะไรเลย
อืม
มาอยู่ตั้งแต่ยังไม่มีหลังคาหน้าบ้านก็ไม่มีก็มาอยู่กับเขาผมก็
กี่ปีมาแล้วคะ
โอเค
โอเคอยู่ด้วย
อยู่ มานานแค่ไหนแล้ว
สามกว่าแล้วครับ
อ่า
คุณ
ปีละ
3 ปีกว่า
จีขาแสดงว่าก่อนที่จะมาอยู่อ่ะความสัมพันธ์ของเราเขาก็ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ดีประมาณหนึ่งสิเขาจึง
เราต้องสนิทกันไหม
ดีมาก
เชิญมาอยู่อ่ะ
สนิท คือตอนที่ผมคุยกับเขาที่แรกคือผมคบกันเลยนะแต่ผมคบกับเขาได้ประมาณอาทิตย์2-3 อาทิตย์ก็เหมือนเลิกกันแต่ผมอะไม่ได้ทิ้งเขาไปไหนนะผมก็อยู่กับเขาคุยกับเขาตลอดแต่เราเป็นแฟนกันไม่ได้ผมก็มาอยู่ผมก็ยอมมาอยู่
อืม
แล้วเขาก็ทำงานประจำผมก็ทำงานประจำจนเขาทำงานประจำแล้วเขามีธุรกิจส่วนตัวของเขาด้วยจนธุรกิจเขาโอเคพอธุรกิจเขาโอเคปุ๊บผมก็ทำงานที่บ้านผมต้อง
อือหือ
ทำงานที่มั่นคงอะครับ
อืม
อ่า
ทำอยู่แล้วผมไม่ได้บอกที่บ้านผมว่าผมจะออกมาช่วยเขา คือผมอะตัดสินใจออกมาช่วยเขาทำงาน
อืม
ผมปรึกษาแค่พี่สาวผมพี่สาวผมก็เตือนว่า จะดีเหรอต่อไปถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือมีปัญหากันนะมันจะไม่ดีนะ
อ
แต่
โอืเค
ม
เพื่อนที่ทำงานก็
หมายความว่าคุณจีตัดสินใจออกจากงานประจำที่มั่นคงใช่ไหมคะ
อืมครับ
เพื่อที่จะมาช่วยเขาถูกไหมคะอย่างนี้
ใช่ครับช่วยเขา
แล้วพี่สาวก็มีการเตือนถูกไหมคะว่าระวังนะ
พี่สาวและทุกคนรอบข้างเตือน
โอเคค่ะ
อันนี้ในระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมาประมาณปีสองปีแล้วนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
ที่ผมก็เลยตัดสินใจได้ไงเพราะเขาเป็นคนดีเขา support ผมเขากิจการเขารุ่งเรืองขึ้นแล้วก็เขาก็ให้เงินเดือนผมที่
อ่า
มากกว่าที่เดิม
โอเค
อืม
อืมอ้าวก็ไม่มีเหตุผลอะไร
อ่ะ
อ่าแล้ว
ที่จะไม่ออกมา
อ่าแล้วยังไงใช่
ปัญหาคืออะไรจี
มันยังมี <laughs> อีกครับ ก็ผมก็อยู่มาแล้วครับอยู่ปกติผมใช้ชีวิตปกติเหมือนเป็นคนคนหนึ่งแต่ผมก็มีความหวังของผมนะครับว่าอยู่ด้วยกันไปเดี๋ยวก็คงค่อยรักกันเองแหละถึงตอนนี้มันเขาจะคือคำว่าเพื่อนนะมันค้ำคออยู่ตลอดเวลา จนอยู่
แสดงว่าเหมือนคุณจีอ่ะ แอบชอบเขา
อืม
ผมไม่ได้แอบชอบครับคือก็อยู่ด้วยกันที่ก็ทุกอย่างเป็นเหมือนคนอื่นมองเพื่อนมองก็เหมือนผัวเมียพี่อยู่ด้วยกัน
แต่เราไม่ได้มีอะไรกันตอนอยู่กับเขาไหม
อยู่มีตลอด
อ่ะ ก็คือ ก็เหมือนแฟนอะถ้างั้นอะ
ก็เธออยู่กับแฟนแต่เธอไม่ได้รักแฟนไงอย่างนี้ถูกเปล่าวะอย่างพี่เข้าใจถูกไหมอะ
เขาไม่รับผมเป็นแฟนแต่ผมอะบอกทุกคนว่าเป็นหมดเลย
อืม
แต่ผมก็รู้ตัวเองนะว่าตกลงตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าไม่ใช่
อ๋อโอเคคือ
อืม
คนนั้นตกลงแล้วว่าเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันนะแต่เป็นเพื่อนที่มีอะไรกันได้
อืม
แต่ในความรู้สึกเราอ่ะจีอ่ะ รู้สึกเหมือนเขาเป็นแฟนใช้ชีวิตด้วยกันเป็น
ผมมาเต็มที่ ใช่
จีอยากให้มากกว่านั้นแต่ผู้ชายไม่ยอมรับ
ครอบครัว อืม
แล้วผู้ชายเคยบอกไหมว่าจีว่าเขาไม่ยอมรับเพราะว่าอะไร
เขาบอกไม่ใช่
ไม่ผมไม่ตรงสเปค ผมไม่ตรงสเปคแล้วก็ผมน่าเบื่อผมทำงานเยอะไป
อืม
แต่เขาก็ให้
อืม
ผมอยู่
จีมาอยู่ที่บ้านกับเขาด้วยใช่ไหมอยู่กับแม่ของเขาด้วย
ครับ
โอเค
แม่
อืม
อยู่กับแม่ดูแลแม่ดูแลออฟฟิศผมดูแลทุกอย่าง
จน ค่ะค่ะ
เอออ่ะเข้าปัญหาเลย
ครับ
จนเกิดอะไรขึ้นมาเลยค่ะ
จีมันเกิดอะไรขึ้น
เออเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆก็คือเขาลงไปคุยโทรศัพท์ วันสองวันผมก็ตังหงิดใจแต่ผมไม่ได้
อืม
ผมคงไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าเขาเคยบอกว่าเขาจะไม่มีเรื่องแฟนแล้วเพราะว่าเขาลืมแฟนเก่าไม่ได้แล้วเขาจะไม่มีอะไรอีกแล้วตอน
อืม
อืม
ที่ผมมาอยู่กับเขาใหม่ๆผมก็ไม่คิดอะไร จนอยู่มาวันหนึ่ง อาจจะมีอีกคนหนึ่งแล้วกันขึ้นมาซึ่งเป็นคุณเอแล้วกันครับคุณเอเนี่ยเป็นเพื่อนผมใน
อืม
social network อันหนึ่ง
อืม
ซึ่งแล้วก็อยู่ๆเขาก็ DM มาส่งรูปผมกับแฟนผมเรียกแฟนแล้วกันนะเรียกแฟนไปเลย
อืมอืมอืม
แฟนผมเนี่ยส่งมาแล้วเขาก็ถามว่า เธอเป็นอะไรกับคนนี้ใจเสียเลยพี่ผมก็จะตอบแฟนก็ไม่ได้ มันค้ำคออยู่คำว่าเพื่อน
อืม
อืม
ผมก็ตอบไปว่าเจ้านายและลูกน้องเขาเป็นคนจ่ายเงินเราทุกวันนี้
อืม
อืม
แล้วเขาเป็นไงบ้างอะเธอพอดีว่าเขาอะทักมาคุยกับเราอะเหมือนจะจีบๆอะเขาชอบคุยเล่นๆหรือยังไงหรือเปล่าอะไรยังไงเขาก็ถามผมก็บอกว่าเราไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาอะ
อืม
เราบอกเขาเป็นคนดีแล้วกันนะ
อืม
อืม
ทางจริงๆแล้วเขาก็นอนอยู่ข้างผมเลยพี่
อืม
ก็นอนอยู่ข้างผมผมจะบอกว่า
อืม
นอนอยู่ข้างกันเนี่ยอยู่ด้วยกัน
อ่ะมันก็จะไม่ได้เพราะว่าเจ้านายนอนกับลูกน้องอะเนาะ
ก็ได้แต่ผมไม่บอก ใช่พี่
เออ
ก็อยู่ด้วยกันมาตลอดอ่ะ แล้วอันเรื่องนี้ก็จบไปเขาก็ไปคุยอะไรกันผมไม่รู้
แล้ว อืม
และจนวันหนึ่งผมไปกินข้าวกับแฟนผมเนี่ยข้างนอกอยู่ๆเขาก็ ถามดราม่าผมนะว่าผมคิดยังไงกับเขา ผมก็บอกว่าผมมาอยู่เนี่ยผมมาโคตรมีความสุขเลย
อืม
อือฮึ
โอเคมากเลยทุกอย่าง happy ทำงานก็โอเคแต่เราก็รู้แหละว่าคุณก็บอกผมอยู่แล้วนี่ว่า
อือฮึ
ผมมันไม่ใช่ยังไงก็แค่เพื่อนป่ะคิดให้คิดได้แค่นั้นแต่เรา
อืม
อืม
อะจริงๆอะเราโคตรรักคุณเลยเว้ย
อืม
เราก็พูดกับเขาไปตรงๆแบบนั้น
เราผมพูดไปเลยผมมาโคตรรักเลยนะเว้ยผมอะ
อืม
ให้ผมมาอะไรไม่รู้ผมอะให้เต็มร้อยไปหมดเลยผมไม่เคยเผื่อผมบอกไปเลย
แล้วเขาตอบว่า
เขาตอบว่า เราก็รู้แล้วว่าคิดยังไงเขาก็บอกผมว่าตอนนี้เขาเปิดใจนะเขาบอกว่าเขาเปิดใจไปคุยกับคนคนหนึ่งซึ่ง
อืม
เขาถามว่าจีจะรู้สึกยังไง
เออ
ผมก็บอกว่าผมไม่รู้อะมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะคุณทำตามใจคุณ
อ๋อและนี่คือสาเหตุ
มัน
ที่จีถึงต้องโทรมาหาพวกเราใช่ไหม
คุณ
อืม
ใช่บอกผมก็บอกว่า
แล้ว ค่ะ
คุณทำตามใจคุณแล้วผมจะทำยังไงได้เขาบอก แล้วจะเอายังไงกันดี ผมก็บอกว่าผมไม่รู้คุณทำตามใจคุณแล้วก็เอาแล้วแต่
อืม
แล้วตอนนี้เขาก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนเนี้ย เรื่องผ่านไปแค่ประมาณอาทิตย์นึงพี่ตอนนี้เขาไปคบกันแล้วอะ
อ่า
ขึ้น status
อืม
คบกับคนนั้นถูกไหมฮะคนนั้นถูกไหม
ไป คบกันเรียบร้อย
ที่ไดเรกมาหาเรา
เรียบร้อยแล้วใช่คบกันเลย
ก็คือเปิดตัวเป็นแฟนเลยจากหลังจากที่อยู่กับตั้งแต่อยู่กับเรามาก็ไม่เคยเปิดตัวอะไรแต่ตอนนี้คือเปิดตัวชัดเจนว่าคบกันจบ
ไม่เปิดใจ ใช่ ผมก็เฟลเลย
โอเคทุกวันนี้คุณจี ก็ยังอยู่กับเขาในบ้านนั้น
อยู่ครับ
ยังมีอะไรกับเขาไหมคะ
ตั้งแต่เขาคุยโทรศัพท์ไม่ได้มีเลย1 อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้มีเลยประมาณ1
อ่า
อาทิตย์นิดๆไม่ได้มีแล้วพี่
อืม
อืมแต่ก็นอนเตียงเดียวกัน
นอนเป็นอาการครับ
อืมแล้วคำ
อืม
คำถามวันนี้คือ
ถามคือจะจีควรจะทำยังไงจากนี้เป็นต้นไปป่ะ
ควรจะออกไปควรจะอยู่
ถ้าจีจะออกไปออกจากบ้านเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
เรามีงานรออยู่ไหม
ไม่มีครับผมคือทิ้งมาทุกอย่างละงานที่มั่นคงผมก็ทิ้งมาหมดละ
อืม
แล้วผมก็คิดว่า ผมออกไปนี้ที่บ้านผมคงจะเสียใจมากอะถ้าผมกลับไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งคิดถึงคนอื่นเอาตัวเองให้รอดก่อนคือตอนเนี้ยถ้าออกไปนอกบ้านออกไปจากบ้านเขาเนี่ยเราก็ต้องไปหางานใหม่ถูกต้องไหม
อ้าว ใช่แต่เขาบอกผมก่อนเลยนะวันนั้นนะว่าเขาไม่ได้อยากให้จีไปไหนเลยเขาอยากให้จีอยู่เหมือนเดิม
แต่ถ้าเกิด
ทำงานทุกอย่างเหมือนเดิมไม่อยากให้ลำบากไม่อยากให้ลำบากเหมือนเมื่อก่อน ที่
อืม
หอบเสื้อผ้าไปนู่นนี่
แล้ วจีทำใจได้ไหมถ้าเกิด คืนเนี้ยเราแยกห้องนอนแล้วแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเจ้านายกับลูกน้องจริงๆโดยที่ไม่มีอะไร
ไม่ได้
เพราะว่า
แต่ว่า ตอนนี้ผมยังทำใจไม่ได้พี่มันอาจจะเร็วมันเร็วมากเลยเพราะว่าที่ที่แล้วผมมีความสุขเลยอะ
อ่ะเข้าใจถ้าอย่างนั้นสำหรับพี่นะเดี๋ยวถามต้นหอมคุณลูกกอล์ฟแล้วกันนะสำหรับพี่
อืม
ออกเลยสำหรับพี่นะออกจากบ้านเลยเพราะอยู่ไปอ่ะ ยังไงเขามีคนใหม่แล้วจีก็อยู่กับความเศร้า ทุกครั้งที่เดินผ่านห้องทุกครั้งที่นอนหันหลังให้เขามันจะเป็นความเศร้าที่มันก็จะชาอยู่กับตัวเองตลอด ออกไปเลยแล้วเริ่มต้นใหม่
ข้อแรกมันหนึ่งอาทิตย์นะเอาตั้งสติแล้วก็ใจเย็นๆก่อนหนึ่งอาทิตย์นี่มัน
อืม เป็นช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวด
คือวันนี้รับรู้ได้ถึงความกระอักกระอ่วนแล้ว
อืม
รับรู้ได้ถึงความแบบอึกอักอึกอักถ้าเป็นพวกเราทั้งหมดถ้ามันเกิดขึ้นกับเราภายในหนึ่งอาทิตย์เราก็คงจะ สภาพประมาณไม่
อืม
ช่วงที่ยากที่สุดคือช่วงที่ ไปต่อก็ไม่ได้อยู่ก็ไม่ได้อันนี้
อ่ะ
อืม
แหละมันยากที่สุด
ดังนั้นพี่จะให้คำแนะนำนี้สำหรับ นานกว่า1อาทิตย์วันหนึ่งถ้าจีสมมุติว่านานกว่านี้แล้วลองกลับมาฟังเพราะณวันนี้มันอาจจะยังประมวลผลอะไรไม่ค่อยได้เพราะมันเพิ่งเกิดขึ้นแผลมันสดมากโอเค
อืม
ครับ
แผลมันสดแล้วพี่บอกจีว่าเดินเธอออกไปเลยจีกับกูไม่ไหวแผลกูยังสดกูขอนั่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น ข้อแรก เขาเหมือนจะชัดเจนเท่าที่พี่ฟังว่าเขาอยากได้คนทำงานเพราะจีก็ดูเป็นคนทำงานดีใช่ไม่ใช่
ดีมากครับผมครับมาก
ถ้าเธอเป็นคนทำงานดีมากนั่นหมายความว่าคือเขาได้ benefit มาตลอดคือการที่จีมาอยู่กับเขาที่
อืม
อ่า
ผ่านมา มันมี ประโยชน์ที่เขาได้เยอะมากไง แฟน
เยอะมากครับ
ที่ไม่ใช่แฟน
ใช่
เธอคือฉันมีคนทำงานให้
อืม
คนดูแลแม่ด้วย
คนดูแลแม่แล้วที่สำคัญก็คือว่าอะไรฉันสามารถมีอะไรกับเธอได้เธอไม่เรียกร้องเธอไม่อิดออด
อืม
อืม
เธอเป็นคนดีอ่ะเธอเข้าใจปะว่า
คนที่ได้กำไรสุดก็คือผู้ชายคนนี้ใช่
คือเขาไงแล้ววันนี้เขาก็ชัดเจนว่าเขาไปเปิดตัวกับน้องนะออกตัวแรงเลยแล้วสถานะเขาก็ให้จีแล้วว่าอย่าไปไหน
อืม
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม
แล้วก็ทำงานไปเพราะว่าเธอก็ยังดูแลแม่ได้ยังทำงานได้ที่สำคัญพี่ก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ดูทรงแล้วเขาก็อาจจะมีบางวันเผลอใจมาให้เราบ้าง
ไอ้บ้าก็ไม่เอาไหมวะ
ไม่รู้เราไม่รู้เพราะเท่าที่ฟังรายละเอียดเราไม่รู้จักคนคนนี้ดีพอ
อืม
นอกจากที่จี
อืม
เราเล่าให้ข้อมูลพี่มา
อืม
นึกออกไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นตอนนี้อาจจะต้องคุยกับเขาสักครั้งว่าเฮ้ยสถานะเราตอนนี้มันยังไงถ้าเขาบอกว่าชัดเจนเลยเจ้านายลูกน้อง
อืม
โอเคไหม
คุยแล้วครับแล้วผม
เขาบอกว่าเจ้านายลูกน้องไหม
ใช่เป็นเพื่อนกันเป็น
ก็
อ่า
เพื่อนงานกับเรา
แต่ว่าจะไม่มีเขาจะไม่มีอะไรกับเราอีกใช่ไม่ใช่
เขาบอกเขามีแฟนแล้ว
อ่า
จบนั้นแสดงว่าเขาชัดเจนวันนี้เขาอยากได้คนทำงาน
ที่นี่
อืม
เขาอยากได้เพื่อนร่วมงาน เข้าใจไหมฮะแต่เงื่อนไขของ G คือ G ไม่พร้อมเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน
อืม
แล้วแค่คนทำงานไงใช่ไม่ใช่
ใช่
เพราะเธอรับสภาพเป็นเจ้านายกับลูกน้องไม่ได้ดังนั้นมันจึงสู่บทสรุปตรงกับที่พี่พีเคบอกเลยว่าเธอต้องออกดังนั้นจะออกยังไงข้อแรกช่วงนี้ที่เศร้าตรอมใจอยู่หาข้อมูลหางานใหม่เลย
อืม
อาจจะไม่ต้องออกไปแบบ สิ้นไร้อะไรนะ
ชื่ออะไรไหมต่อ
อาจจะแบบโอ้ฉันทิ้งทุกอย่าง ก็อาจจะต้องเอาช่วงเวลาเนี้ยที่เศร้าไปด้วยหาโอกาสให้กับตัวเอง
ย้ายห้องด้วย
ผมบอกเขาไปเราอย่างหนึ่งคือผมบอกว่าผมจะออกไปยังทำงานอยู่แต่ผมจะออกไปอยู่ข้างนอก
อืมดีมากแล้วเขาว่าไง
อืม
จะไปทำไมมันลำบาก
ไม่ได้ออก
จีจีเอางี้นะพี่บอกเลยตอนเนี้ยจีกำลังหาทุกเหตุผลที่จะอยู่
ไม่
ใจผมมาอยู่ใจผมไม่ได้อยากไปไหนเลย
เพราะใจหนูอยู่ พี่จึงบอกว่าวันนี้ จีค่อยมาฟัง หลังหนึ่งอาทิตย์
<laughs> ที่เราพูดกันนะเนาะ
เข้าใจไหม
เออ
แล้วจีมาลองฟังตัวเองใหม่หนึ่งเดือนผ่านไปก็ได้
อืม
มาลองฟังตัวเองใหม่
อืม
ว่าเรากำลังหาเหตุผล108เพื่อจะอยู่ ขนาดไหนทั้งที่วันนี้จีก็รู้เมื่อกี้จีก็ตอบมาเองไม่ใช่เหรอคะว่า condition ของการเป็นเจ้านายกับลูกน้องจีไม่ต้องการ
อืม
ถูกไหมคะ
ครับ
นั่นคือความต้องการของจีนี่ ดังนั้นวันนี้พี่ก็ได้พูดขยี้ตามความต้องการของจีว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นยูรู้อยู่แล้วว่ายูไม่ไหวอ่ะ
อืม
แล้วยิ่งอยู่อ่ะคุณก็จะดูทรงแล้วคุณก็จะเป็นยิ่งทรมานไง
มันกลายเป็นของตายเข้าใจป่ะมันกลายเป็นของตายถ้าไม่ออกตอนเนี้ยต้องถ้าไม่ออกตอนเนี้ยคุณจะเป็นของตายไปอีกนาน
เข้าใจป่ะ จีความรักเขามันกำลังจะเบ่งบานน่ะแต่ของจีคือมันได้ต้นไม้ที่เขาปลูกกับจีมันเหี่ยวเฉาไปแล้วว่า
อืม
แล้วเนื้อออกมามันเหมือนตอนนี้คือต้นไม้มันตายไปแล้วอะจีก็แบบจะรดน้ำค่ะรดน้ำต้นน้ำนะมันตายไปแล้วอะเผลอๆอะจี
มันอาจจะไม่ได้มีเริ่มตั้งแต่ทีแรก
ถูกนั่นไงเผลอๆมันยังไม่เคยปลูกเลยค่ะเข้าใจไหม
อืม
มันอยู่เขาบอกอยู่คำหนึ่งว่าที่เขาให้ผมอยู่เพราะว่าเขา เหมือนผมเป็นคนดีมากเพราะเมื่อก่อนเขาไม่มีอะไรผมแบบ support เขาหมดสอนขับรถเขาไม่มีรถผมให้รถเขายืมทุกอย่างผมเป็นคนยอมคนแล้วถ้าผมไอ้นี่ใครผมให้หมดเลย
โอเค
ก็เรารักเขา
เขาบอกผม
เรา
ไง
ค่ะเรารักเขาเขาไม่ได้รักเราคุณจีขาหา
ใช่
อืม
งานหาเวลาออกไปซะ
สถานการณ์ทุกวันนี้จีจะเจ็บมากกว่าคำพูดพี่อีกเพราะว่าตอนนี้เขาดาวแล้ว ยิ่งอยู่คืออยู่ที่ว่าจีอดทนอยู่ในบ้านหลังนี้ได้แค่ไหนนับตั้งแต่ที่เขาบอกสถานะแล้วเนี่ยทุกวันในการใช้ชีวิตของจีคือความเจ็บปวดแล้วนะ
ใช่ครับ
ออกเร็ว
ตอนนี้คนที่ยังรั้งผมอยู่คือแม่เขา แม่เขารู้เรื่องทุกอย่างละ
แม่เขาไม่ได้มาเจ็บกับเรานี่
แล้วแม่เขาบอก ใช่
เรารักแม่เขาเราเข้ามาเยี่ยมเยียนได้ในวันที่เขาไม่อยู่แต่วันนี้คือเราต้องรักษาตัวเองไม่มีใครเจ็บกับเรานะเรื่องนี้ตอนนี้คือเหมือนนาฬิกาทรายที่
ผมเจ็บคนเดียวคนอื่นเขามีความสุขกันหมดเลย
ใช่ที่เขาดาวแล้วนะเขาดาวว่าเมื่อไหร่จีจะออกไปแค่นั้นเองเพราะอะไรรู้ไหมวันหนึ่งแฟนใหม่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ฉะนั้นจะเดินออกมาเองหรือถึงวันนั้นให้เขาเป็นคนออกมา
ให้ไป
วันนี้จียังมีสิทธิ์เลือกพี่แนะนำว่าทำงานกับเขาค่ะแต่ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกเมื่อหางานใหม่จากนั้นเราก็ไม่ต้องเจอกันอีกจนกระทั่งวันหนึ่งเราทำใจได้
คือถ้าผมยังอยู่ตรงนี้เจอเขาผมไม่กล้ามีใครอะ
ก็ออก
ก็ต้องออก
ก็ใช่ไง
ออกจ้า
ไง
เดี๋ยวจีก็จะรู้ว่าเรี่ยวแรงจีจะทนได้อีกสักกี่วัน
จี
เออจริง
เพราะตอนนี้ทุกวันคือความเจ็บช้ำที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้น
พรุ่งนี้เก็บของแล้วออกจริงๆถ้าเกิดยังไม่มีหางานใหม่ไม่ได้ก็คืออยู่ที่อื่นแล้วกลับมาทำงานที่นี่พอถึงเวลาตอกบัตรออกปั๊บออกกลับบ้านเลยไม่ต้องไปเห็นความสุขของเขา
ค่อยๆเฟดก็ได้
แล้วเราค่อยๆหาความสุขคนใหม่ของเราคนฟังทั้งบ้านบอกว่าฝรั่งหล่อเยอะแยะแกกลัวอะไรเออก็จริงเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่แล้วเข้าใจไหมแต่ต้องเดินออกมาถ้าไม่เดินออกมามันจะวนอยู่ในลูปมันจะพายเรือในอ่างแบบนี้ตลอดเข้าใจป่ะ
เออ
พี่เคยเป็นทั้งคนที่ทำให้คนอย่างจีเจ็บและเป็นคนที่เหมือนจีเลยที่โดนเจ็บอย่างนี้มาก่อน
นะคนไม่ใช่ไม่ฝืนค่ะจีมันไม่มีวันนั้นคิดเรื่องงานก่อนตอนนี้เพราะว่ายังทำงานแล้วต้องเอาเงินเขาฉะนั้นเรื่องงานเรื่องเงินสำคัญกว่า
เพราะ ใช่ ใช่
ผู้ชายคือมายาเข้าปลาสิของจริงนะลูก
ตอนเนี้
นะลูกนะ
ยใช่มาก
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ